ครับช่วงเกษตรวาไรตี้ในวันนี้นะครับถือว่าพบกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งใน อำเภอพุทธมณฑลนะครับแล้วก็ถือว่าในจังหวัดนครปฐมเนี่ยตอนนี้กำลังมีหลายแหล่งนะที่ปลูกอินทผลัมนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะเราอยู่กับท่านนายอำเภออยากจะให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับสวัสดีครับท่านนายอำเภอครับ
ใช่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับท่านนายอำเภอ
ค่ะก็ชื่อสลาลีวันทัพทวีนะคะในอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมค่ะ
ครับก็ได้ข่าวว่าท่านนายอำเภอได้รับรางวัลใหม่ๆมาด้วย
อ๋อไม่ใช่ค่ะเป็นการคัดเลือก
คัดเลือก
เฉยๆแต่ยังไม่ได้รางวัลอะไรค่ะค่ะคัดเลือก
อ๋ออย่างใช่ไหมฮะของตัวแทนนครปฐม
ใช่ค่ะของจังหวัดค่ะ
อ่า ชื่อรู้สึกว่าจะเป็นอะไรนะฮะรางวัลนายอำเภอแหวนเพชร
อ๋อของกรมการปกครองค่ะแต่แต่ต้องมีการตรวจประเมินอีกหลายครั้งค่ะ
อ๋อกรมการปกครอง ครับครับ
ก็ เอ่อก็ต้องขอบคุณจังหวัดนครปฐมที่ที่ให้โอกาส
ครับ
นะคะค่ะ
ก็วันนี้นี่จริงแล้วก็เรามาในงานนะเปิดตัวของอินทผลัมเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะใช่
อ่าคราวนี้ว่าท่านนายอำเภอคิดว่าจุดหนึ่งที่มาทำตรงนี้นะที่เจ้าของสวนมาทำเนี่ย คิดถูกแล้วใช่ไหม
เอ่อต้องเรียนเรียนอาจารย์ทราบเบื้องต้นนะคะคือพื้นที่มหาสวัสดิ์พื้นที่พุทธมณฑลเนี่ยจะเป็นพื้นที่กึ่งเมืองกึ่งชนบทซึ่งตำบลมหาสวัสดิ์เนี่ยเป็นตำบลพื้นที่เกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่
ครับ
แล้วก็เจ้าของสวนคือน้องนภาพรสุขสงวนเนี่ย เขาเป็นทายาทของเกษตรกรซึ่ง
อ๋อ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเด็กที่ที่มีแนวคิดที่ดีคือครอบครัวทำทำสวนส้มโอสวนผลไม้ตั้งแต่ก่อนน้ำท่วมปีห้าสี่แต่น้องคนนี้ไม่ได้เลือกอาชีพอื่น
ครับ ครับ
เลือกเรียนเกษตรหรือเกษตรกำแพงแสนแล้วกลับมาทำเกษตรที่บ้านแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าในพื้นที่จังหวัดนครปฐมเราจะเห็นว่ามีสวนอินทผลัมมากมายแต่ว่าที่นี่เป็นแห่งแรกของอำเภอพุทธมณฑลที่น้องน้องนภาพรนะคะมามามาทำสวนแห่งนี้นะคะก็คือเป็นสวนอินทผลัมแห่งแรกและแห่งเดียวในอำเภอพุทธมณฑล
ครับ ใช่ โอ้สุดยอดเลยแล้วก็ผมได้เห็นบรรยากาศแล้วที่นี่มีสวนผสมผสานดีมากเลย
ใช่ค่ะข้าง
คราวนี้ในเรื่องของสวนตรงนี้เราก็พอจะเห็นภาพแล้วแหละเดี๋ยวได้ให้ทีมงานของเราเนี่ยไปตระเวนดูสวนแล้วก็เอาภาพสวยๆมาฝากกับท่านผู้ชมด้วยแต่ว่าอยากจะเรื่องอย่างเงี้ยในอำเภอพุทธมณฑลเนี่ยถือว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนี่ดังนะ
ค่ะ ค่ะ
มีที่ไหนที่น่าคืออย่างนี้ฮะแต่ถ้าเกิดว่า คนที่อยู่ในกรุงเทพอยากจะพักผ่อนสักวันเดียวแล้วกลับเลยเนี่ยผมเชื่อว่ามาที่อำเภอพุทธมณฑลเนี่ยดีมากเลย
ค่ะ
นะผมก็ลงลงพื้นที่และสัมผัสอยู่พอสมควรนะครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ค่ะ อำเภอพุทธมณฑลเนี่ยที่ติดตลาดและขึ้นชื่อหลายๆท่านคงได้ยินตลาดน้ำสารดินนะคะซึ่งก็วิถีชนบทเหมือนกันมีสวนป้าแจ๋วซึ่งเป็นสวนธรรมชาติที่นั่งเขาเรียกอีแตนซิ่งนะคะมีเรื่องของทางคลองโยงซึ่งคลองโยงตอนนี้ตลาดเริ่มเริ่มเริ่มมีการเข้าไปหาแล้วเพราะว่าจะมีคาเฟ่
ครับ ครับ
แถวตำบลคลองโยงแต่ตำบลมหาสวัสดิ์เนี่ยที่ดั้งเดิมคือสารดินมีตลาดน้ำสารดินมีสวนป้าแจ๋วมี ทางฟักข้าว
ฟักข้าวนะ
ฟักข้าวแล้วก็มีหลายๆส่วนตรงนี้แหละค่ะจะเป็นจุดใหม่ซึ่ง
กล้วยไม้กล้วยไม้เป็นไงบ้างตอนนี้
กล้วยไม้ตอนนี้ต้องบอกว่าเกษตรกรเนื่องจากว่าช่วงของแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สวนกล้วยไม้ที่เขานำส่งออกเนี่ยเขาก็ต้องปรับตัว
อ๋อ
มาขายหน้าสวน ถ้าอาจารย์ขับรถไปเลียบแถวคลองแถวริมถนนมหาสวัสดิ์เนี่ยจะมีชาวสวนเนี่ยเอากล้วยไม้มาวางขายเป็นผู้ค้าโดยตรงด้วยตัวเองก็เป็นการปรับเปลี่ยนชีวิตให้ให้เป็นไปตามนี้
ครับ
และส่วนเรื่องการท่องเที่ยวต้องเรียนว่าอำเภอพุทธมณฑลโชคดีว่าทั้งผู้บริหารท้องถิ่นท้องที่โดยเฉพาะในพื้นที่มหาสวัสดิ์ท่านนายกสุเทพเพ็งนเรนเป็นนายกอบตมหาสวัสดิ์
ครับ
ท่านก็ให้ความสำคัญเรื่องของการท่องเที่ยว มีการจัดรถนำเที่ยว แล้วก็ร่วมกับชุมชน อย่างจุดนี้ค่ะน่าจะเป็นจุดจุดใหม่ที่จะจะทำค่ะ
เห็นเห็นเมื่อ เห็นเมื่อกี้นั่งรถกันมาเลยจากที่นั่นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ จากตลาดน้ำสารดินเส้นทางท่องเที่ยวเราก็จะเพิ่มขึ้นแล้ว
ครับ เยี่ยมมาก
ต้องเรียนอาจารย์ว่าสวนอินทผลัมเนี่ยจะเปิดประมาณไม่เกินหนึ่งเดือน แต่ว่าในสวนของน้องนภาพรเนี่ยมีส้มโอ
ครับ
เออเดี๋ยวถ้าไม่ได้มีโอกาสนะคะลงเรือดูส้มโอส้มโอหนาแน่นมากค่ะในสวนเป็นส้มโอตามตามวิถีธรรมชาติค่ะ
ครับ ก็ถือว่า ผมก็เดินในพื้นที่เนี่ยก็มีสวนหลายๆสวนนะฮะที่ที่ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะฮะท่านนายอำเภอมากๆเลยที่มาให้ข้อมูลในวันนี้แล้วก็ขอ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ให้ทุกท่านที่อยากจะมาชมสวนนะฮะเรียกว่าท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์หรือเชิงเชิงเกษตรเนี่ยที่นี่ไม่ผิดหวังครับมาเลยครับที่ อำเภอพุทธมณฑลถ้าเกิดใครบอกไม่รู้มาที่
ที่ว่าการอำเภอได้ค่ะ
อำเภอก็ได้นะ มาหาท่านนายอำเภอเลย
มา มาที่ว่าการอำเภอหรือที่องค์การบริหารส่วนตำบลมหาสวัสดิ์ได้นะคะขอฝากทุกท่านเลยว่าเป็นการให้กำลังใจเกษตรกรซึ่งต่อไปเนี่ยเราจะหาพื้นที่แบบนี้ยากมากนะคะก็อยากให้ให้กำลังใจเกษตรกรแล้วก็ได้ได้มีรายได้ทั่วถึงถึงประชาชนด้วยค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอคนเก่งของเราครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับวันนี้นะฮะ เราก็อยากจะมอบหนังสือการเกษตรนะมีจากบริษัทกนกโปรดักต์นะครับซึ่งมีผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมนะฮะแล้วก็ใช้ในเรื่องของ การปรับระบบน้ำนะฮะก็ขอมอบหนังสือเล่มนี้ไว้ให้กับทางสวนด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ช่วยด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
เกษตรบันเทิงมาแล้ว
ช่วง เกษตรวาไรตี้
สาววงเดือน
เป็นหยัง
วันนี้เรามาสวนส้มใช่ไหม
ใช่แล้ววันนี้เราจะมาซื้อส้ม
ส้มโอ
ส้มโอส้มเขาบอกว่าหวานมากสวนเนี้ย
เหรอเหรอแล้วแล้วแล้วเราจะไปยังไง
ก็นั่นน่ะสิเราจะไปยังไงอ่ะ
ดูไหนมีมีมีลุง
ลุง
ครับครับครับ
มีลุงมา
ลุง
นะ
ลุงใช่ไหมที่จะอ่า พาพวกหนูไปไปไปที่เอ่ย
ผมไม่พาผมรับจ้างครับเรือรับจ้างครับ
แล้วแล้วแล้ว
ต้องรับจ้างเท่านั้นถึงจะถึงจะพาไปครับ
ไม่
ไปดูส้มโอไปซื้อส้มโอ
ไม่ไม่ดูครับไปซื้อครับ
แล้วแล้วราคาเท่าไหร่คะ
สามพันครับ
สามพัน
สามพันบาท
สามพันกีบ
หืม
จีบนี่ตังหรืออะไรอะคะ
ข้าวต้มมัด
อ้าว ข้าวต้มมัด
เรือลำเนี้ยมันจะไปได้เหรอ
ไปได้ครับ
ไปอีกไกลไหม
ไม่ไกลประมาณสามหมายิ้มครับ
สามหมายิ้มในน้ำมันจะมีหมายิ้มได้ยังไง
มาดิ
อ๋อน่ะปลายิ้มไม่ได้สามปลายิ้มครับ
ทำพายิ้ม
จะลงหรือยัง
จะลงแล้วค่ะจะไปแล้ว
เดี๋ยวลุงจะจับเรือให้นะใจเย็นๆลุงจะจับเรือให้นะ อ้าวลุงจับเรือแล้วอ้าวเร็วลงลง
ลุง ลุงอย่าไปจับเรือตรงนั้นสิมันก็โยกไปโยกมาลุงต้องจับตรงนี
ฮะ จับตรง อ๋อ้จับตรง หนู
จ๋า
หนูสองคนนะมาซื้อส้มโอกันเยอะไหม
ก็เยอะค่ะแบบว่า
จะ
รวยอ่ะ
รวยโอจะ
ใช่
ค่ะ
ซื้อ
ใช่แล้วใช่แล้ว
จะซื้อไปไหนกันครับ
ไปซื้อไปแจกเอ่อชาวบ้านบ้างกินบ้างค่ะ
คุณจะได้กินกันอิ่มอร่อยส้มโอเขาลูกใหญ่หวานกรอบ
อ๋อเหรอคะลุง
นั่นไง
หูนั่นไงนั่นไงพี่โอนั่นไงอ่ะ
นั่นไง
เห็นไหม
หูมันเลิกจริงด้วยลูกใหญ่จริงๆด้วยพี่โอ
ต้นข้างหน้าก็มีห้อยห้อยอยู่สองลูกกัน
โอ้
โอ้โห
นะ
อุ้ย
หูพี่โอ
อะไรคะ
จริงๆด้วย
อุ้ยนั่นไง
สมกับคำล่ำลือจริงๆพี่โอ
ส้มใหญ่
ปา ดปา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 ดเพิ่งจะเห็นสมโอใหญ่ปานนี่
เดี๋ยวก่อน โอเค
อย่างนี้ตะวาพันลูกใหญ่ใหญ่อีหลีใหญ่อีหลีค่ะโอ้โอ้โอ้สวยยังมา
โอ้โห
ปาดโอ้ย
โอ้โห
โอ้ยเป็นบุญตาว่าอันนั้นใหญ่ใหญ่ใหญ่อันนั้นใหญ่ใหญ่อันนั้นใหญ่เออใหญ่ใหญ่ค่ะ
โอ้
โอ้ย
โอชนหัว
ปา
ส้มเออส้ม
ดสมโอยังมาลวงใหญ่แท้เอาเลยละบักสมโอเอาเอาเลยละบักสมโอเอาเอาเอาปาดโอ้
เกษตรบันเทิงมาแล้วมาแล้วเกษตรบันเทิงเรื่นเริงเรียนรู้การเกษตรมาแล้วเกษตรเกษตรบันเทิงชาวไร่ชาวสวนชาวนาปลูกผักเลี้ยงปลาตามประสาชาวบ้านเกษตรกรยุคแห่งการแข่งขันต้องเรียนรู้ให้ทันมันถึงจะได้ผลดีเกษตรบันเทิงมาแล้ว
ไม่ผิดหวังพี่โอไม่ผิดหวังมาดามมาดามไม่ผิดหวังเลย
มาแล้วเกษตรบันเทิ ง
มาดายี่หุบ
รื่นเริงเรียนรู้การเกษตรมาแล้วเกษ
โอ้มาดามยี่หุบเอ้ยไม่ผิดหวังเลย หุบหุบหุบ
ตรเกษตรบันเทิ
โอ้โอ้โอ้สวยยังมา
ง เรียนรู้กับผู้ดำเนินรายการมีทั้ง
ป้า โอ้ ย
โอชนหัว
ทีมงานดาราทั้งนัก
ป้า
ส้ม
แสดงใหญ่โต
สมโอยังมาลวงไงแท้
ทั้งนักร้องรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็จะมา insight ในเกษตรบันเทิง
เอาเลยละบักสมโอเอาเอาเลยละบักสมโอเอาเอา จะอาจะจริงจะเอา
เกษตรบันเทิ
อืม
งมาแล้วมาแล้วเกษตรบันเทิง
โอ้ยดูสิ
ครับ
การเกษตร
นี่นะ
จ้าขึ้นเลยจ้า
ขึ้นเลยนะคะ
ชาวไร่ชาวสวนชาวนาปลูกผักเลี้ยงปลาตามประสาชาวบ้านเกษตรกร
โอ้โห ถึงแล้วมาดาม
โอ้โหลูกใหญ่มากเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณลุงโอ้โห
โอ้โห
อันนี้
ส้มโอพันธุ์อะไรคะ
ใหญ่มากเลยอ่ะ
ขาวน้ำผึ้งอ๋อ
ใหญ่มากใหญ่มากเดี๋ยว
โอ้ยอยากชิมอยากชิม
เดี๋ยวทีนี้พวกหนูน่ะจะมาหาซื้อเนี่ยซื้อส้มโอเนี่ยค่ะของลุงเนี่ยค่ะแต่ว่าอยากชิมก่อนน่ะ
อยากชิมก่อน
ได้
ทำไง
ว่ารสชาติมันเป็นอย่างไร
คุณลุงคุณลุงขาทำให้พวกหนูกินหน่อยสิคะ
ได้
อยากชิมอยากกิน
ค่ะอยากกินมากเลย
เกษตรบันเทิงมาแล้ว
เกษตรวาไรตี้
โอ้ยสวยสวยสวย
เรือน้อยลอยวน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้อันนี้ดาบัวใช่ไหมที่อยู่ที่ไหนรู้ไหม
อยู่ไหนคะ
ตำบลอะไรตำบลอะไร
นี่ไงหมู่สอง
หมู่สองตำบล
ตำบลบางเตย
ตำบลบางเตยอำเภอ
อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ยังไง
แล้วเราจะไปถามใคร
บ้านใครเนี่ยบ้านใคร ผมก็ไม่รู้จัก ก็มาด้วยกันเลยจะมาถามอะไรผมนะ
แล้วมายังไงเนี่ยไม่รู้จักอ่ะ
นี่ไงนี่ไงถาม
ไหน
ถามถามพี่ดีกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับเป็นนาบัวของของพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ยขออนุญาตครับ
พอดีเลยพอดีเลย
พอดีเลยไปไป
เจอเจ้าของแล้วใช่ไหม
ทำนี่เป็นเป็นบัวสายพันธุ์อะไรครับ
เออเป็นบัวสายพันธุ์ตรงนี้จะเป็นบัวสารยาลูกผสมของสวนนะคะ
อืม
นี่บัวสารยา
บัวสารยา
ลูกผสม
ใช่ค่ะ
เราทำเองใช่ไหม
ทำเองค่ะก็เลยตั้งชื่อว่าสารยาเพราะอยู่แถวสารยา
อ๋อ
ทำทั้งหมดกี่ไร่นะ
ทำทั้งหมดสิบฝาไร่ค่ะ
ฮะโอ้จะทำหลายคนนะคุณปั๊ก
ครับทำกี่คนนะ
มีพ่อมีแม่แล้วก็มีแฟน
อืมมีแฟน
สามคนอันนี้ผู้จัดการเป็นคนใช้
เป็นคนใช้
เป็นคนใช้
เดี๋ยวฮะ
ใช่ค่ะ
เรามานั่งคุยปุ๊บเนี่ยเรายังไม่รู้จักว่าชื่อเจ้าของสวน
ชื่อ
ชื่อชื่อ
ชื่อโอค่ะ
อ๋อพี่โอ
ชื่อ
ชื่อเดียวกัน
แล้วแล้ว
แล้ว
แล้วคุณพ่อชื่ออะไรครับ
ชื่อสมานครับ
คุณพ่อสมาน
ค่ะลูกชื่อโอพ่อชื่อสมาน
นี่ราคาของดอกบัวนี่แพงมากไหมคะ
เออก็จะอยู่ที่ถ้าสมมติว่าเป็นบัวสีนี่ก็จะอยู่ที่ต้นละเออสามสิบห้าจนถึงต้นละเป็นพันเลย
โอ้ย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มี
ดอกนึงเนี่ยนะ
ใช่มันจะแล้วแต่ละสายพันธุ์นะคะ
แล้วแต่สายพันธุ์ด้วย
คุณโอคุณโอ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เอาเอาเอาดอกนี้ก่อน
ต้นนี้ก็ประมาณสี่ร้อย
เฮ้ยอะไร
ห่าง
ห่างเลยห่างเลย
อันนี้นะ
เกือบไปแล้วเกือบสี่ร้อย
เกือบสกูตเตอร์เกือบเกือบแย่
มันจะตายมันจะฆ่าตัวตายเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เรียกว่าสายพันธุ์อะไรนะเรียกว่าบัวอะไร
อันนี้บัวสารยา
บัวสารยาเพราะว่าอยู่สารยาก็เลยตั้งชื่อแล้วไปได้พันธุ์นี้มาจากไหนครับ
พันธุ์นี้ได้มาจากไหนคือเราผสมเองคือแม่พันธุ์ที่เขาจะเป็นพวกพลัมเคซี่อะค่ะเอามาเป็นแม่ตัวแม่ใช่ไหมคะเรามาตั้งตัวแม่แล้วก็เอาพวกสีของตัวอื่นมาเข้าเพื่อจะได้ลูกเขาแบบนี้ลูกเขาเนี่ยคือจะต้องมาคัดสายพันธุ์มาคัดคัดเม็ดเลยว่าเม็ดมีเป็นร้อยอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอามา test test ดอก ว่าตัวไหนเขาสวยถ้าสวยจริงๆเราค่อยถึงเอามาตั้งเป็น
โอ้โห
มาขายมาปล่อยได้
สุดยอดมาก
บัวแบบนี้มีมีตรงนี้ที่นี่ที่เดียวใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
มีหลายที่ค่ะมีทั่วกระจายทั่วทุกที่เลยแต่ว่าถ้าเป็นบัวสารยาเนี่ยคือเราผสมเองเราก็จะเป็นของของเรา
มีที่เดียว
แล้วเราก็จะค่อยๆเอาไปขายอย่างเงี้ยขายแล้วคนอื่นก็เอาไปขยายต่อได้
อาจารย์สิริอยากจะอยากจะทราบเรื่องการดูแล
การดูแลการดูแลรักษาจะยังไงฮะ
การดูแลที่ไม่ต้องดูแลอะไรมากเลยก็คือจะเป็นจะดูแลเรื่องหนอนเรื่องหอยแล้วก็เชื้อราแค่นั้น
ศัตรูเขาจริงๆคืออะไรคะ
หนอนกับหอยค่ะ
โอ้
นี่ปกติเราเคยเห็นอ่างบัวเป็นปูนและทีนี้พอมันเป็นพลาสติกแบบนี้มันมีมันมีอะไรที่
มีผล
เกี่ยวกับการดูแลน้ำ
มีผลไหมว่าบัวจะเสียไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
คือจะไม่ตายค่ะเพราะว่าเราก็ตอนวันถ้าแดดร้อนๆมากอย่างเงี้ยร้อนจะจัดเราก็จะเอาสายยางมาโชยน้ำบัวให้แบบให้เขาเย็นหน่อย
ได้หน่อยนึงระบายความร้อนหน่อยนึงครับ
และและขายที่ไหนฮะแต่ส่งขายที่ไหน
เออตอนนี้คือเราจะขายที่ตลาดน้ำลำพยานี่วันเสาร์อาทิตย์
ตลาดตลาดน้ำลำพยาตลาดใหญ่มากตลาดนู้น
ใช่ค่ะแล้วก็ในเพจเพจบัวสวยงามตลาดน้ำลำพยา
โอ้ สุดยอดเลยนี่
สมัย
ส่วนใหญ่แล้วเขาจะซื้อไปทำอะไร
ส่วนใหญ่จะซื้อไปคือเออเป็นแบบไปตั้งโชว์หน้าบ้านบัวสวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณป้าคุณป้าทางนี้นิดนึง
ครับ
ผมสงสัยเหลือเกินว่า เขาอยู่ที่นาบัวเนี่ยก็มีหน้าที่ทำอะไรนอกนอกจากเป็นพ่อเนี่ยก็มีหน้าที่ทำอะไรมั่งพ่อผมเนี่ยพ่อทำอะไรบ้างเขาให้งานเขาให้งานอะไรไปบ้างเนี่ย
ผมก็เก็บบัวในนาครับ
อ๋อเก็บบัวในนา
อีกนะ
เนี่ยไปขายที่ลำตลาดน้ำลำพยา
เก็บบัวในนาก็เก็บตังค์สองอย่างพอ
แล้วคุณพ่อคะแล้วเวลาเก็บบัวเนี่ยคุณพ่อเก็บยังไงมันอยู่ในน้ำแบบนี้
ลงไปเลยเหรอ
ลงไปเลยครับ
ลงไปเก็บเลย
ลงไปเลยเหรอ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้โอ้โหสนุกแล้วก็ได้ความรู้ความบันเทิงมากมายจาก สวนหรือ นาบัว <laughs> นาบัวสีม่วง สดใสจริงๆเป็นสีม่วงที่น่ารักแล้วก็ มีราคาทางรายการ ก็จะขอมอบ ผลิตภัณฑ์การเกษตรของ กนกกนกของกนกโปรดักนะฮะโดยเฮียชัยโย
ครับ
ครับผม
พ่อ พ่อมอบ
โอ้ย ยอด ครับขอบคุณนะครับ
เกษตรบันเทิงมาแล้ว
ครับเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปในสวนเรียกว่าอินทผลัมนะครับซึ่งเป็น พืชเศรษฐกิจตัวใหม่เลยเขาบอกใครปลูกอินทผลัมเนี่ย รวยครับนะเพราะว่าโอ้โหแต่ละต้นนี่นะครับเขาบอกว่าบางทีอาจจะหลายเล่มทีเดียว
ดำสกูตเตอร์สาววงเดือนพวกอะไรนะโอ้น้องโอนี่ไปไหนกันหมดก็ไม่รู้
วันนี้หายไปเลยยังไม่เจอกันเลย
คิดว่านะคงจะไปหลงอยู่ในสวนแล้วล่ะ โอ้นั่นนั่นเนี่ยมาแล้ว ตาดำ
อ้าวมาอยู่นี่ได้ยังไง
ก็มาหาอะไรชิมกันนี่แหละ
เหรอครับ
แล้วคุณไปไหนกันมา
นี่ผมมี ชาวต่างชาติสองคน
ฝรั่ง
มากับผมด้วยไม่รู้ฝรั่งแล้วมันแก้ว เข้าใจไหม
เฮ้ยน่าจะเป็นมะม่วงมากกว่า
เอามะพร้าวเลยมะพร้าวส้มโอทโย
ห้าโหลหกโหลเจ็ดโหล
สวัสดีค่ะ
คุณดำ
ทำไมครับ
ฝรั่งก็จะมาเหมามาซื้ออะไรกันน่ะ
เขาจะเหมาอินทผลัมนี่แหละ
นี่ต้องคุยกับเจ้าของสวนก่อนเจ๊พัดอยู่นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเฮียเขาอยู่นี่
จะหมงจะเหมาถามเขาก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันเป็นพยานค่ะว่าสาววงเดือนเนี่ยมาเหมาเบิดก่อนแล้วมาก่อน
โนโน
เอามาก่อนเจ้าแม่
มาก่อนมาก่อน
เอางี้อันนี้เดี๋ยวให้แม่ค้าเขาแบ่งให้ดีกว่าขายตามกิโลคุณเอากี่กิโลคุณเอากี่กิโลดีกว่า
เกษตรบันเทิงมาแล้ว
กลับมาอยู่กันที่บ้านสวนแสนสุขแปดแปดจะถาม
อินทผลัม
โอ้มีอินทผลัมด้วยไม่ลืมจ้ะไม่ลืม
ส่วนใหญ่จะเกิดที่เมืองนอกต่างประเทศพวกซาอุอะไรพวกนี้แล้วก็ภาคใต้แต่ที่สงสัยที่สุดเลยค่ะเจ๊พัด ทำไมถึงมาอยู่ในภาคกลาง
จริงๆแล้วสายพันธุ์ที่น้องๆบอกเนี่ยคือจะเป็นสายพันธุ์กินแห้ง เป็นทานผลแห้งนะคราวนี้ทานผลสดเนี่ยก็ต้นตำรับเขาก็มาจากที่ทาง อาหรับจริงๆแต่อันนี้คือมันเป็นสายพันธุ์เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเขาเอามาเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพัฒนามาเป็นทานผลสด แล้วก็โชคดีว่ามาปลูกในประเทศไทยแล้วได้เป็นผลสดที่อร่อยมาก แรงบันดาลใจเหรอจริงๆมันอันดับแรกเลยอ่ะ ซื้อที่กันไว้ใช่ไหมคะสองคนซื้อที่กันไว้ก็หาอะไรที่จะมาลงพื้นที่เราเพื่อไม่ให้เป็นที่ไอ้ว่างเปล่า
ว่างเปล่า
ก็เฟ้นหานะคะเฟ้นหาไม่ว่าจะเป็นพืชผักอะไรเพราะบอกตรงๆเราไม่เคยทำเกษตรมาก่อนเลย ทั้งชีวิตค้าขายกันมาตลอด จู่ๆมาจับพลัดจับผลูเราก็ได้ทำจะทำเกษตรเราก็หาว่าเราจะทำอะไร
โอ้ครับ
ไล่ดูตั้งแต่ทำผัก ไม่เป็นไม่ได้ มาผลไม้ก็มาไล่ดูอีกว่าเป็นมะม่วงลำไยมังคุดอะไรสารพัด แล้วก็นี่แหละค่ะอินทผลัมด้วยแต่ที่มาจบที่อินทผลัมคือขั้นตอนสุดท้ายของเขาบทสรุปสุดท้ายของเขาที่ชอบแล้วตัดสินใจปลูกคือ อินทผลัม หนึ่งจัน เวลาเราเก็บเกี่ยว
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าตัดชึบ ได้แล้วค่ะเป็นห้ากิโลหกกิโล
โอ้
แต่ถ้าเป็นผลไม้อื่น ต้องสอยแล้วสอยอีกกว่าจะได้หนึ่งกิโล อันนี้คือนี่แหละที่ว่าทำไมถึงปลูกอินทผลัม
ครับถาม เจ๊พัดอีกทีหนึ่งว่า ไปเอาพันธุ์มาจากไหน
อ๋อต้นพันธุ์เราต้องนำเข้าจาก อังกฤษอันนี้เป็นแลบของ ดี พี ดี เป็นแลบมาจากอังกฤษอะค่ะต้องนำเข้ามาเพราะว่าที่นั่นเขา เอ่อเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อสำเร็จ
อ๋อเดี๋ยวๆฮะเป็นแลบเนี่ยปักไม่เข้าใจว่าคือยังไงอะเป็นเอามาเป็นเม็ดหรือเป็นอะไรเป็นยังไง
ต้นต้นที่เขา
ต้นกล้า
ต้นกล้าเป็นสูงแค่คืบเดียว
เอ้าแล้วแล้วต้นกล้ามาไกลๆงั้นเขาไม่เป็นไร
เขามาใส่เป็นแคปซูลแล้วก็จะมีลัง
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
เขาแพ็คมาอย่างดีค่ะ ใส่ห้องเย็นอะไรมาอย่างดีคืออุณหภูมิที่เขาอยู่ได้อะแล้วก็ส่งมา
ครับ
ใส่ใจมาก
เห็นแล้วน้ำลายไหล
เห็นแล้วอยากกินอีก
ถามอีกคำหนึ่งว่าทำไมมันถึงหวานหอมอย่างนี้นั่นอย่างนี้
มันจริงๆแล้วก็คือความหวานหอมของเขาอ่ะมันมีตามอัตลักษณ์ของเขาอยู่แล้วที่อยู่ตามสายพันธุ์ของเขา แล้วคราวนี้ เรามาปลูกแล้วเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักวิสูตรวิศวกรรมแม่โจ้ที่เราทำใช้เองในสวน การใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่ว่าเขาดึงเอาอัตลักษณ์ของต้นไม้นั้นๆผลไม้นั้นๆออกมาไม่ว่าเขาจะมีรสชาติอะไรกลิ่นแบบไหน
จะได้ออกทั้งหมด
ใช่
ใช่ใช่จริงสำหรับอินทผลัมตรงนี้ขอขอบคุณทั้งสองท่านเลยที่